มาออกแล้ว ขณะนี้โกโก้เป็นตัวนำสุพรรณวดีเป็นตัวที่สอง มันนี่เกินที่สาม ที่โค้งไป สาม สุพรรณวดีเป็นตัวนำ แฮปปี้โกเป็นตัวที่สอง โกโก้ที่สาม มันนี่เกินที่สี่เพชรไฟฝันที่ห้าต่อไปเป็น สิงห์พิชัย ที่โค้งไปสิบออกทางตรง แฮปปี้โกเป็นตัวนำ มันนี่เกินเป็นตัวที่สอง เพชรไฟฝันที่สาม นี่ นี่แฮปปี้โกเป็นตัวนำเพชรไฟฝันเป็นตัวที่สอง นี่แฮปปี้โกเป็นตัวนำเพชรไฟฝันเป็นตัวที่สอง มาออกแล้ว ขณะนี้โกโก้เป็นตัวนำสุพรรณวดีเป็นตัวที่สอง มันนี่เกินที่สาม ที่โค้งไป สาม สุพรรณวดีเป็นตัวนำ แฮปปี้โกเป็นตัวที่สอง โกโก้ที่สาม มันนี่เกินที่สี่เพชรไฟฝันที่ห้าต่อไปเป็น สิงห์พิชัย สี่โค้งไปสิบออกทางตรง แฮปปี้โกเป็นตัวนำ มันนี่โกเป็นตัวที่สอง เพชรปลายฝันที่สาม นี่ นี่แฮปปี้โกเป็นตัวนำเพชรปลายฝันเป็นตัวที่สอง นี่แฮปปี้โกเป็นตัวนำเพชรปลายฝันเป็นตัวที่สอง
เพชรมึงเพชรมึงอย่าหลุดเพชรมึงอย่าหลุดเพชรอย่าหลุด โอ้โห สิบเอ็ดเก้าเหรอ เก้าสิบ เก้าสิบ ผมดูเป็นสิบเอ็ด โอ้ยังได้เพชรมันด้วยอ่ะ ได้เพชรนะ